ได้เลยเนาะได้
เขาไปเบิ่งไปเที่ยวงานพุทราหวานมาแล้วเขาก็มาข้าวแลงโต้นะจ๊ะ มาฮอดกะแยกไอ้นี้ก้อยไข่มดแดง กับก้อยกุ้ง
เขาเช่ายืนย่อง
นี่ตำมะฮุ่งซื้อมาแต่งานจ้ะ
ไหน
มีทอดไข่แม่แซ่บทอดเมื่อกี้นี้
ดูบ่อนมาด้วยน่ะบ่อนมาด้วย
กับลูกชิ้น นี่จ้ะกับข้าวแลงทั้งหมดนี้ เขากับยาย แม่ข้าวแมวเนี่ย
โอ้ เมื่อยเมื่อยไรอ้วนหน่อยไปเที่ยวงานมา
โอ้
เมื่ออื่นยังกับพาไปเที่ยวอีเด้อ
เมื่อตุกกีมา
อืม
มันละหลุม
คนขี้ดื้อ
โอ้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  โยม อุ้ยอุ้ยขาขา
โอ้ตีนทื่อ
จ๋าลูก จ๋า หืม ไอ้พูดลูก
มีหืนจะแบบโอ้
โอ้ยยายจับ
ล้ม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 
โอ้ยโยมโอ้ยโยม
อะไรอะไรนะ
จ้ามันก็มีว่ามันคือการ์ตูน
สวัสดีครับมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
ยมหมดลูก
สาวๆเพิ่นไปเที่ยวมาพอแสบขาย
สวัสดีค่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อยู่บ้าน <laughs>
นี่นี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว
เรียกห้องผู้บ่าวกินข้าวแน่คุณยายท้องลูกหลานกินข้าวแน่
เว้ย
มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อกินข้าวเด้อ
แย่เป็นวินแล้ว
เว้ยไรเสียบ
กินข้าวเด้อครับอ้าว
มาเด้อเสี่ยวเหยเคยหักเอิญมากินข้าวนำกันเด้อ
พี่เด้
มื้ออื่นมื้ออื่นจังพาไปอันเที่ยวอีเด้อ
แม่มดตก
นี่เราบ่บ่นโอ้
เอา
โอ้ยยังไปเอ็ดมันกัดน้อง
บรรยากาศ
เอาซื้อ กัดไปใหญ่อันนี้มันกัด
การหูดังอ่ะ
มาเด้อครับทั้งในประเทศและต่างประเทศมาเด้อครับกินข้าวเด้อ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมันซื้อหาเบอร์หาบอลบ่ลูก
ก้อยไข่มดแดงมาเด้อมื้อนี้ก้อยกุ้งตำบักหุ่งทอดไข่ลูกชิ้น
อยู่ไกลกู
และข้าวจี่นะครับ
อีเรือน่ะ
อ่าขนมแม่แสบนะครับ
แม่นแม่น อุ้ยอุ้ยอย่าไปเอ็ด
เสียแทน
แม่บอก
ทำนี้นะ
มาพี่มาพี่มึงดูผู้ห้องห้องเป็นแฟนสิเก่าด้วยนะ
มันขายเครื่องแล้ว พี่จะเข้าอีก
อืม
พี่จ๋าอยู่เป็นแฟนคลับยังลูก
อย่าไปดิ้นมันแม่สิกัดมือพี่พี่พี่
ติดริมอยู่
น้ำบอก
พี่พี่เอาบอลไปลูกเอาลูกบอลไปเร็ว มาแล้วเฮ็ดมันบินนี่แล้วนั่นน่ะไม่ไปหามันก็ยาน
นี่ครับตำบักหุ่ง คือมันงานฤดูหนาวหรือมีงานหรือไปกินตำบักหุ่งกลางคืนแบบนั้นนะครับเนี่ย
แต่มาคงซื้อมาแต่งานมาลำ
มันมันนอนนะลูกวะ
ไปเคยไปเที่ยวสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ
อุ้ยยิ้มสวยให้กล้องบ่ลูกยิ้มสวยโอ้ ฮะ โอ้ไป
แซ่บผม
ไปมาพี่มันไปแล้วเออมันไปแล้วลูกมันไปละมันไล่ยุง
เขาบอกได้ค่ายได้ไปหลายพอ
แต่มุงกับคืนแซ่บ
อุ้ยตากล้องไปแล้วลูก
โอ้
ไม่ทำลูกไม่ทำไม่ทำ
แล้วแล้วแล้วละ
โลโลได้มา
โอ้
มานี่มานี่แหละมานี่แหละมานั่งมานั่งกับพ่อแล้ว
มีแม่นใหม่หมอลำเพิ่นแต่กี้แล้วดิ
มานั่งกับพ่อไม่จับไม่จับลูกไม่จับไม่จับ
ไม่จับลูกคนเก่งเอายิ้มมายิ้มใส่ทางนี้เร็วๆมายิ้มสวยนี่ลูกมา
ข้าง ข้างรถเป็นสองสัน
ไม่จับไม่จับแล้วไปหาคุณยายแล้ว
น่าแล้วละที่พ่ายแล้วละ
ไปไปไปดูการ์ตูนกับคุณยายไหม ติดตามผม
โอ้ลูกข่อย
แสบน้อย
ไปทางโอมไปทางหลังทางหลัง อุ้ยมัน
อ่ะยิ้มยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
ทิปทิปกินนมมาเลย
มานี่มาพี่เอาบอลมาพี่เอาบอลมาพี่
ไม่เอาแต่ท่านยังยัง
ทิป
อ่ะ
ไม่ทำลูกไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
พอละแล้วละลูก
ไปไป
มา
แล้วละเขาฟ้อนจะเลิกเขาฟ้อนให้ยาย
มาพี่อันนี้เดี๋ยวอันนี้
มา
เพิ่มลูก
มากินข้าวจี่เร็ว
เขามีเล็บยาวๆหน่อยไหมที่มีเล็บยาวๆหน่อยไหมลูกมาพี่
หยุด หยุด ต้นเห่าเนี่ย
เล็กไปจัดการเลย
โอ้โอ้
แซ่บ เห็นไหม
พอแล้วลูกแล้วแล้วมาฟ้อนให้ยายเพิ่มมาได้นี่เขาฟ้อนจะเลย
เทพมันจังลือแท้เทพมัน
ไม่ตีเจ้าของไม่ตีเจ้าของไม่ดีไม่ตีเอาเขาฟ้อนจะเลยมือยาวๆหน่อยไหมลูกเขาฟ้อนจะเลย เขาฟ้อนจะดีบ่
ป้อนอันนี้ลูก
ฮะ ชู
เอามาแต่พงแซ่บขายเครื่องไงบิว
ไหนลูก
เจ้าไอ้เจ้าแล้วไอ้น้องคนหลายให้แซ่บอ่ะ ไปเลยเจ้าฟิว
มันก็แซ่บ
เอาบอลมาเอาบอลมายายจะให้มันยืน
นั่งลงค่ะนั่งลง
เอาบอลมา นี่เด้ยายเขายืนแบบนี้เด้ที่จะยืนแบบนี้บอก
แต่มึงก็ขึ้นแซ่บครับข้างครับครับ
โอ้ ไอ้ทำไมลูกข่อยไอ้ทำไมลูกข่อยลูกข่อยลูกข่อย ลูกบอลไม่ขาดเด้ลูก
กินแต่มึงก็ขึ้น
ยังไม่ใช่
กินข้าวแม่นี่เพื่อกินข้าวแม่ไม่กินข้าวได้แม่ยาโอน
ครับ
รู้สึกแม่ถืออยู่ป่ะ
กินไร
คุณแม่กินเลย ไปเอาไปถ่ายเงินพวกนี้
ฮะจะยืนโอ้ไม่ได้กินนอนสั่นสั่นนี่
อืม
ยืนตรงดึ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 ง
ตำหูแซ่บอยู่
ดึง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 
บรรยากาศ
ลูกก่อยลูกก่อย
แต่ทุ่งนากลางแปลงเลย
เยี่ยวเยี่ยว โอ้ย
ทำไมเป็นบาวสักหน่อยไปเบื้องหนังหรือว่าซื้อตำหูกินนี่นะ
โอ้ดึงดึง
ไม่ต้องมีสองเรื่องนะ
ลูกก่อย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  ล้มจะเลยล้มจะเลยแล้วทาง จุ่มเลยบอก เย็นเย็นเลยหลงใหญ่ ใหญ่ใหญ่หลงดิ
เออเสียค่ะย้าย
จุ่ม ที่พันดื้อเนาะ เสียขาใหญ่มาหลงเราอะ โอ้เก่งจังเลยตึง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 อุ้ยลูกก่อยลูกก่อยลูกก่อย โอ้ย บอกโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บบ่ เพียงหายแล้วลูกหายแล้วโอ้
แซ่บดื้อเงี้ย
เจ็บปะลูกเจ็บโอ้น้องเจ้าของนี่ลูก กับเมียวมันก็เจ็บอยู่แล้ว
เอาเหมือนแกนี่แล้ว โอ้เจอแซ่บก้อยไข่กับแซ่บก้อยกุ้งกับแซ่บนี่
เชื่อเนาะคนนี่เนาะ เชื่อเนาะคนนี่เนาะ เนี่ย
แม่เอเวอร์
แม่เผลอแม่ผม อุ้ย อุ้ยมาเบิ่งไปเลยนี่
โอ้เสียตรงๆไปเลยไปท้ายเงินคุณนี่
น่าน่า
ไม่เอาไม่เอา
เบิ่งแกะนี่อุ้ยแกะจะงามเสียนี่อุ้ย มานอนเบิ่งแกะนี่รู้เร็ว
มาพี่มา ติดมันบอส มันไม่เนื้อ เดียวมันเนี่ย
กินมาหมดนะ โอ้จุกเท่าแม่เขา
นี่ก็เป่านกหวีดเนาะนี่เนาะ มาเด้อยายไม่กินเขาแล้วยายกินแต่กับ
อืมคืนไม่ดีเลยเอาอันเดียวก็ลูกอันเดียวก่อนไม่มือ
มันจะแกะแกะตอนวีนจัง
นี่เด็นี่เด็มาเบิ่งแกะน้องหมูนี่ โอ้โหโอ้โห เอาที่นอนหนูอยู่นี่ลูกอ่ะนั่งลงค่ะ
นั่งลง
อืม
นั่งลงก่อนเร็ว
เดี๋ยวจำไหมล่ะมันแตก
หมู
เอา
สุกโคตรกินเลย อุ้ยหมูกินเพลินอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เกิดจากคนทำนี้
นั่งลงนั่งลง เร็วๆโอ้โหนั่งลง ท่าทางเดี๋ยวเนาะ
นี่เลยตาม
โอ้โห คนจะนอนเหมือนเล็กโอ้โห ตื้อตื้อตื้อ โอ้บอลนะบอลเนี่ย
นั่งก่อนนะนะ
อะไรเงี้ยกลับไปไม่นอน
ไม่เปลี่ยนลุงล้างแล้วฟาดเลย เฮ้ยเฮ้ยหมูบิน
ครับครับ
อืม
ไปกับคุณย่าเลย อ๋อ
แกะปิ้น
เออไม่สอบไม่ใส่ไข่สอบ
หมูปิ้น
มาแล้วมาแล้ว
แต่ไม่ใช่
เอ้ย
เปิดเอาเลยคือแม่นะมันเอาเรียน
คือหมดเลยนะคือ
เอาไว้ให้ทำงาน
เอาเจอแม่เจอแม่เป็นอะไร
ขอจีนะครับ
โอ้โห
ขอจีอะครับ
โอ้หมอนี่หมออุ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกับแม่เลยอุ้ยแม่ก็มีน้องหนูก็มีน้องอุ้ย น้องอยู่นี่
หอมแต่
อุ้ยอุ้ยพี่ปีน้องโอ้ย
แม่ย่างเลย
เอาลูกสีชมพูมาลูก
นี่แม่เป็น
เอาสีชมพูหน่อยแม่นี่นะแม่สีชมพูนะลูกมันจะไม่หนักเอามาเด้อเอ็นหมองสินี่เด้อ อันนี้มันหนักลูกอันนี้มันหนักไปเอาสีชมพูบอลสีชมพูมาเด้อลูกเด้อแล้วก็มาใส่ตรงนี้เด้อลูกเหมือนแม่เลยเด้อ เห็นไหมเออมา หัวกระโหลกเด้อ ลงเอาเออนั่นแหละโอ้ยเก่งเก่งออกมา
โรย
นั่นเร็ว
ไม่ต่ำ
คนดีประจำบ้าน
เอามาปะนี่
โอ้ย
มานี่นี่มันมากอ้วนนะเร็วๆยุ่งนอนเหรอลูก
เอามาเร็วๆเอามา
เอามาเสื้อทองมาเร็ว
มาได้ถือไว้เลยไม่ต้องขาลิ้น
ถ่ายเครื่องหมดเลย
ก็แสบไปอยู่คนเดียวสองอาทิตย์จอยแล้วกลับมาอ้วนเลยแล้ว แล้วขอแสบ
จับจับโอ้ยขนมเนี่ย หนาเทียมพื้นเลย
แสบคือแนวนะ ในการ
ยังไงพี่
นี่เลย อุ้ย นะ ท้องเหรอลูกใหญ่เหรอ
งานไปของหรอ
มามา
เก็บจะถึงแล้ว
เมื่อหรือเปล่า
คนวิ่งไปน้ำไฟลาดอะไร
เขาก็มีลุงเนาะทางหูหู
งาน
เนาะ
มีคนรถ
น้อง อุ้ย
มา แม่ย่างเลยแม่ย่างเลย
อุ้ยเหมือนกันเลย โอ้หมอหมอลูกโป่งเหรอลูก
แล้วเราไปสนิท
เออนั่งนี่ เนาะอุ้ยน้องหล่น
ไข่ปลานะครับต้องไข่หมดนะครับ ก็แสบแสบเป็นเบอร์แล้ว
น้อง
เข้มเลยนะดิ ก็บอกว่าแม่มันเข้มอยู่ไม่เผ็ดหรอก
ร้อนไม่เผ็ดเราเค็มไม่เผ็ด
นี่ผู อันนี้ต้มต้มอะไร
เอาปลาทูเข้า
เอาเลยครับจะกินน้ำพุนี้อยู่
นั่น
นี่มันกระซิวอ่ะ
อุ้ยแปลมากแปลมาก แม่แซ่บอยู่หรอ
แซ่บไม่ต้อง
เหนียวเด้อ
อืมมันกลัวบ่ลูก
นั่งลง เออเพื่อเลยนี่
อุ้ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
วันอาทิตย์ต้อง
มาหนึ่งสอง
ครับวันอาทิตย์วันจันทร์สอบวันจันทร์ วันจันทร์สอบไปสอบ
ปลาเป็นใช่ไหม ที่ตอนแรก จำได้
บ้า
หมุน บุน
ปวดแขว
จะพายนี้
อุ้ยหมุนหมุนหมุน อืม
หมุน
อืม
หมุนเหรอ
มองเข้าไปในมันเ
หวาน
ตำโพยคุณมาเนาะ
แสบแห้งนะครับ
บอก
มาเลยครับ
น้องตำโพย
อืม
แสบบ่แสบกินผู้เดียวนะ
ของไม่ได้เลยเนาะเอาละที่มือ ที่เปิดเอามือลากไปไหมล่ะ โอ้
นี่ลูกชิ้นมาจากหมอนะมาขายมาทำ
หมุนหมุน
ใจ ที่เสียที่สุดเลย ไหน ช่วย ที่หลัง
ที่หลังมาเลย
รถไปเถอะแม่ไก่วันนี้ มาเหลียว
ไม่เรียกโทรศัพท์ใหญ่แล้วก็
แบบมึงเจอเขา
มาชุบพ่อกันเร็ว
นั่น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 
นั่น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 
มาเล็กดีแล้ว
นั่น กระแดกกระแดกไปเยอะเลยไปกอง นั่น
นั่น เอามาเลยละ นั่นเลย นั่น
มาพี่เร็วพี่เร็ว
อุ้ยนั่นเล็กจอบไปละ อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
นั่น
หยุด
อุ้ย
เห็นแบบเลย
มาปีนี้มา
เอามาเล็กจอบมาเล็กจอบ โอ้ยหยุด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 อุ้ยนั่นเล็กอะไรเอามาพี่มาพี่
ไปเลย แกบอก
เลยหมุน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หยุด
ยืดถึงเลยเอาไปปูอิ่มเลยได้
นั่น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  เฮ้ย เฮ้ย หยุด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 
เฮ้ยเฮ้ย
ดูค่ะ
อุ้ย
รถติดปะคนหลายวะ
อื่นแล้วคนหลาย อื่นละมีทุกที
เพราะว่ามาเปิดงานใช่ไหม
ถ้าม้วนอุปกรณ์ก็เหมือนกับเราไม่ค่อยได้เบิ่งเนาะ
เสียงออกกำลังกาย
ก็จะเตือนนะ
อืม
แล้วที่กระเป๋ารถลงจากรถนะ
อืม
แล้วค่อยเปิด
อืม
อุ้ยเขากระโดดนั่นเลยนะลูกที่เปียดู
เห็นรถไปไม่ดิ้นมาโทรบอก
แกกระโดดบ่ลูก แกตีลังกาบ่ลูก
น้ำเย็นว่ะ
อุ้ย
ก็แนมยังหละมั้งเผื่อลงรถ
เห็นว่า
ไม่ถามมาเขาบอก
เขาพาคุยกันอยู่
เฮ้ยโอ้ยเราเล่นชนกันเล่นชนโอ้ยชนกันเลยชนกันเลยเอาเอาสองคนชนกันเอา ชนกันเลยเอา
อืมนะ
อ้าวอ้าว
มันคน มันคนแสบอ้วนได้เป็นเหรอ เดี๋ยวนะแสบครับ
โอ้ยชนกันชนกันเลย
อืม
เออเออเออมีเอ็นนั่นนะลูกมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
เอานอนปั่นจักรยานดูเออนอนปั่นจักรยานหน่อยไหม เอาเสือลูก ปั่นจักรยานหน่อยไหมลูกนอนปั่นเลยนี่เรียกชวนแล้วโอ้ยเป็นลมเอาปั่นจักรยานให้นะเล็กดูหน่อยเอาปั่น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 
ๆเพื่อนเขาคนเลย
เอาปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นเอาปั่นปั่นปั่น ปั่นอีกปั่นเร็วๆปั่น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  อุ้ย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  แซ่บอยู่เลยนี่แซ่บอยู่ ไอ้นั่นจะเค็มเนาะ
อืม
ไม่ยุ่งต้นจะกัดคนแต่ห้อง
อืม ไม่ด้วยกินแล้วนะ
อุ้ย
พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยว้ายวิ่งออกก่อนเลย
ไม่พอนะ
ฮะ มื้ออื่นจังพาไปเที่ยวงานอีเด้อ
อืมพวกเขาแซ่บไหมเดี๋ยวจะไม่แซ่บพากินเขา
อืมฝากติดตามแน่เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวงาน อ่ะอ่ะบ๊ายบาย
พี่บายบายก่อน
เอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนยายจะพาไปเบิ่งกับฟอนไอ้เนาะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกกับฟอนเถอะเลย อ่ะยิ้มหวานก่อนนะเล็กเออนาเล็กจะเลยเฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนยิ้มหวานก่อนลูก เนาะอัน